ณ กรุงมิถิลาอันกว้างใหญ่ไพศาล มีหัวเมืองขึ้นอยู่ถึงร้อยเอ็ดนคร พระราชาผู้ปกครองนครพระนามว่า ท้าวภูวดล ทรงมีพระมเหสีพระนามว่าพระนางนันทา ทั้งสองมีพระโอรสเพียงองค์เดียวคือเจ้าชายปิ่นทอง ผู้ทรงมีพระรูปโฉมหล่อเหลาปานเทพบุตรมาตั้งแต่วัยเยาว์ จึงทรงเป็นที่รักของพระราชาและพระมเหสีอย่างยิ่ง ภายในกรุงมิถิลานั้น ยังมีสองสามีภรรยาชาวเมืองคู่หนึ่ง มีอาชีพทำไร่ไถนา พอมีพอกินใช้ตามประสาคนยาก วันหนึ่ง ฝ่ายภรรยาได้ฝันไปว่าเทวดานำดวงแก้วเจิดจรัสมามอบให้นาง ต่อมาไม่นานนางจึงตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรสาว โดยตั้งชื่อว่า แก้ว ตามนิมิตอันดีในฝัน สิบห้าปีต่อมา แก้วเติบโตขึ้น ใบหน้าของแก้วก็ยิ่งยาวขึ้นยาวขึ้นคล้ายกับม้า จนขึ้นชื่อว่าเป็นหญิงที่อัปลักษณ์ที่สุดในกรุงมิถิลา แม้แก้วจะน้อยใจบ้างเมื่อมีคนมาหัวเราะเยาะตนเอง แต่เธอก็มิได้ย่อท้อ ช่วยเหลืองานบ้านพ่อแม่ทุกอย่างที่ผู้หญิงควรทำ พ่อและแม่จึงทั้งรักและสงสารลูกของตนเองจับใจ แก้วเป็นคนมีน้ำใจและเป็นมิตรกับทุกคน แต่ถึงอย่างไรแก้วก็ยังไม่ทิ้งนิสัยกระโดกกระเดก ชอบวิ่งเล่นปีนป่ายกับเพื่อนผู้ชาย และไม่ถือโทษโกรธใครเมื่อมีคนมาล้อเลียน รวมทั้งนิสัยความกตัญญูต่อพ่อแม่ แก้วก็ปรนนิบัติรับใช้พ่อแม่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ฝ่ายพระปิ่นทอง เจ้าชายรัชทายาท เมื่อทรงมีอายุครบสิบห้าพรรษา ยิ่งทรงรูปงามปานเทพบุตร แต่ทรงมีอุปนิสัยเอาแต่พระทัยตน และชอบเล่นสนุกแบบเด็กๆมากกว่าจะสนใจเรียนรู้การปกครองบ้านเมือง จนพระบิดาและพระมารดาอ่อนพระทัย
วันหนึ่งท้องฟ้าแจ่มใส ณ กรุงมิถิลา
เออ วันนี้ช่างน่าเบื่อจริงๆเลย ไปเล่นข้างนอกกันดีกว่า
ไปเล่น เอส เอฟ กันดีกว่าพระองค์
ไม่เอาหรอก ข้าเล่นทีไรสไนป์สองฆ่าตายทุกทีเลย แพ้อยู่เรื่อย
งั้นเราจะไปเล่นอะไรกันดีล่ะพระองค์
ไปเล่นว่าวไหม
แม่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 ว่าวอะไรล่ะพระองค์
ก็ว่าวจุฬายังไงอะ
อ๋อเหรือไปก็ไป
ไป เอ้า วันนี้ลมแรงสุดยอดเลย
นั่นสิพระองค์
โอ้ย อุ้ย
อุ้ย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 ว้าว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 หลุดไปแล้ว
ว่าวหลุดไปแล้ว
นั่นไงว่าวของพระองค์ม้ามาถืออยู่นี่นา
เอ้ย ใช่จริงๆด้วย
จ้า
เจ้าเก็บว่าวของเราได้ใช่ไหม เจ้าชื่ออะไร เราจะได้มอบรางวัลให้กับเจ้า
ใช่ เลย เดินใจฉันเลยอุ๊ยสเปคเลยอะ
พอพอนอกจากเจ้ายังหน้าตาไม่ดีนะ เสียงเจ้ายังไม่ดีอีก
หม่อมฉันชื่อแก้วเพคะ บัดนี้หม่อมฉันเก็บของเล่นแสนรักของพระองค์ได้ เสมือนฟ้าลิขิตมา ขอให้พระองค์ตอบแทนด้วยการรับหม่อมฉันเป็นมเหสีด้วยเถิดเพคะ
เย้ย ไม่นะ ชี้ชะนางแก้วหน้าม้า เจ้านี่บังอาจยิ่งนัก จงรีบเอาว่าวของเราคืนมาเดี๋ยวนี้นะ แล้วเราจะยกโทษประหารให้
ไม่กลัวไม่กลัว ถ้าประหารหม่อมฉันว่าวตัวนี้ก็จะถูกทำลายไปพร้อมกัน แต่ถ้าทรงรับปากว่าจะให้หม่อมฉันเป็นพระมเหสีแล้วก็ทรงเอาว่าวคืนไปได้เลย
แหมหัวหมอนักนะ จะเอาเงินไปทำศัลยกรรมมาดิ
อุ๊ยรู้ได้ไงอ่ะ
หลังจากนั้นเจ็ดวัน ขบวนเสด็จจากวังก็มารับนางแก้วที่บ้าน เพื่อพาตัวนางแก้วเข้าวัง เหล่าเสนาอำมาตย์ทั้งหลายต่างตกตะลึงในความแปลกประหลาด
สวยไหมสวยไหม
พากันกลั้นหัวเราะจนน้ำหูน้ำตาไหลไปตามๆกัน
สวยละสิ
พอถึงพระราชวัง ท้าวภูวดลได้ทอดพระเนตรเห็นนางแก้ว จึงเกิดโทสะและตะโกนขึ้นว่า
ทหาร รีบจับนางหน้าม้าผู้นี้โยนออกไป น้อย ช่างอวดดียิ่งนัก น้ำหน้าเช่นนี้เนี่ยนะ จะมาเป็นลูกสะใภ้เรา
ไม่นะไม่นะ
จับมัน
แต่กระนั้นพระนางนันทาได้ทรงขอท้าวภูวดลไว้ ท้าวภูวดลจึงต้องทำตามพระทัย วันรุ่งขึ้น ท้าวภูวดลรับสั่งให้นางแก้วมาเข้าเฝ้าและตรัสว่า
นี่ นางแก้ว ถ้าเกิดว่าเจ้าอยากจะแต่งงานกับลูกของข้าแล้ว เจ้าจะต้องไปหาเขาพระวิหาร เฮ้ย เขาพระสุเมน มาไว้ในเมืองของข้าให้ได้ ภายในเจ็ดวัน ถ้าเกิดว่าเจ้าทำไม่ได้ เจ้าจะต้องถูกลงโทษประหารชีวิต โอเค
เจ็ดวัน
นางแก้วได้เดินทางเข้าป่ามาได้สามวัน ก็ไม่มีวี่แววของเขาพระสุเมรุ
เอ๊ะ เขาพระสุเมรุนั้นไปทางไหนเนี่ย หาเท่าไหร่ก็หายังไม่เจอ
จึงได้ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นว่า
สาธุ ถ้าลูกเป็นเนื้อคู่ของพระปิ่นทองจริงๆ ขอให้ลูกพบเขาพระสุเมรุด้วยเถิดเพียง
ชวบมาแวว
ว้าย ใครเนี่ย เขตธีรเดชหรือเปล่า
เคนธีรเดช
จริงเหรอ
ไม่
แล้วท่านคือใครล่ะเนี่ย
ข้าคือฤาษีประจำป่านี้ แก้วเอ้ย เจ้ากับพระปิ่นทองนั่นเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ แต่ว่าด้วยกรรมเก่าบันดาล เจ้าจึงมีหน้าเป็นม้าเช่นนี้ ข้าจะช่วยเหลือโดยการถอดหน้ากากม้าให้กับเจ้า เพื่อเหตุการณ์ภายหน้า เจ้าจะได้ใช้ประโยชน์จากมัน
แล้วพระฤาษีผู้เมตตาจึงร่ายเวทมนต์ถอดหน้าม้าของนางแก้วออกมาได้ ราวกับเป็นเพียงหน้ากากเท่านั้น เหลือไว้แต่เพียงใบหน้าดังเช่นคนปกติ หากแต่งามโสภาราวนางฟ้าจากสวรรค์ ผิดกับนางแก้วหน้าม้าคนเดิม จากนั้นพระฤาษีจึงบริกรรมคาถาหน้ากองไฟ
อ่ะ นางแก้ว อันนี้นะ มีดอิโต้วิเศษ ที่เจ้าต้องการอะไรก็จะได้ตามใจปรารถนา และเป็นอาวุธ และนี่เรือเหาะสำหรับเจ้าที่จะต้องการไปไหนมาไหน ก็จะไปได้ทุกหนแห่ง และเมื่อลงจอดบนพื้นมันจะหายไปเอง อ่ะ เขาพระสุเมนไปทางนู้นนะ อย่าหลงล่ะ
ข้าขอบพระคุณท่านฤาษีอย่างมาก บุญคุณครั้งนี้ข้าจะไม่ลืมท่านเลย
หลังจากนั้นนางแก้วก็นั่งเรือเหาะลอยหายไป ใช้เวลาเพียงวันเดียว เรือเหาะก็นำนางแก้วมาสู่จุดหมายอย่างรวดเร็ว
ว้าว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 เพียงแค่วันเดียวแล้วก็มาถึงแล้วเหรอเนี่ย รีบนำกลับไปให้พ่อสามีดีกว่า
เมื่อกลับมาถึงกรุงมิถิลา นางแก้วได้ทราบข่าวว่าท้าวภูวดลได้ทรงคิดแผนการใหม่ ให้พระปิ่นทองไปอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงทัศมาลี เช้าวันรุ่งขึ้น พระปิ่นทองกำลังแต่งองค์ทรงเครื่องเตรียมตัวออกเดินทางไปอภิเษกกับเจ้าหญิงทัศมาลี นางแก้วก็รีบเข้าไปขวางไว้ พระปิ่นทองผลักไสนางเต็มแรง แล้วตรัสกับนางว่า
หากข้ากลับมาคราวนี้ เจ้ายังไม่มีลูกให้ข้า เจ้าจะต้องถูกประหาร
ฮะ แล้วข้าจะท้องได้ยังไงล่ะเนี่ย
ฝ่ายนางแก้วยืนมองขบวนเสด็จเคลื่อนจากไปจนลับตาแล้ว จึงคิดจะติดตามพระปิ่นทองไป นางรีบกราบลาพระนางนันทา ฉวยมีดอิโต้อาวุธคู่กาย แล้วตรงไปที่พุ่มไม้ที่เรือเหาะเป็นงูซ่อนอยู่ เมื่อนางร้องเรียกงูนั้นก็เลื้อยออกมาแล้วกลายเป็นเรือเหาะเช่นเดิม นางแก้วขึ้นเรือเหาะลอยลำขึ้นสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าไปยังกรุงโรม ลอยมาชั่วครู่จึงถึงที่หมาย นางบังคับเรือลงจอดซ่อนในพุ่มไม้ใหญ่ พลางถอดหน้าม้าฝากไว้กับแม่ย่านางเรือ แล้วออกเดินทางเข้าเมือง นางแก้วเดินทางมาถึงท้ายเมืองพบตายาย จึงขออาศัยอยู่ด้วย และได้ช่วยงานบ้านทุกอย่างเพื่อตอบแทนพระคุณ วันหนึ่งนางแก้วได้ข่าวว่าพระปิ่นทองเสด็จผ่านลำน้ำแห่งนี้ จึงแสร้งไปอาบน้ำตรงที่จะเสด็จผ่าน เมื่อพระปิ่นทองเห็นนางแก้วก็หลงใหลอย่างถอนตัวไม่ขึ้น รีบสั่งให้เสนาทหารไปสืบความว่า หญิงงามที่ท่าน้ำผู้นั้นเป็นใคร แต่กลับไม่ได้เบาะแสอะไรเลย วันต่อมาทหารก็สืบจนได้ความ พระปิ่นทองรีบไปยังกระท่อมสองตายายทันที
ตาจ๋ายายจ๋า สาวสวยคนเมื่อกี้ใช่ลูกหลานของยายหรือเปล่า ข้าอยากจะสู่ขอนางไปเป็นมเหสีของข้าจังเลย
โอ้พระองค์ พระองค์บอกกล่าวนางเองจะดีกว่าไหม
ได้ งั้นเดี๋ยวข้าจะรอแล้วกันนะ
นางแก้วนั้นกลับมาได้ยิน จึงคิดจะแกล้งพระปิ่นทองบ้าง จึงแสร้งอ้อยอิ่งไม่เข้าเรือนจนพลบค่ำ วันรุ่งขึ้นพระปิ่นทองจึงรีบมาหานางแก้วมณีที่กระท่อมแต่เช้าตรู่ แต่นางกลับให้ตายายออกมารับหน้า โดยอ้างว่าตนไม่สบายหนัก ขอให้พระองค์กลับไปก่อน พระองค์กระวนกระวายเป็นห่วงกลัวว่าอาการของนางจะทรุดหนัก จึงยกขบวนกลับที่พักไปด้วยใจร้อนรน เหตุการณ์เป็นเช่นนี้อยู่หลายวัน จนล่วงเข้าวันที่ห้า พระปิ่นทองทนไม่ไหว จึงแอบย่องไปดูนางแก้วที่เรือนตั้งแต่ก่อนฟ้าสาง เห็นนางแก้วตักน้ำตำข้าว แล้วหอบกระบุงตะกร้ามุ่งหน้าเข้าป่า พระปิ่นทองจึงรู้ว่านางแกล้งป่วย รีบเดินตามนางเข้าป่าไป พระปิ่นทองขอให้นางอภิเษกกับตน จนนางแก้วใจอ่อนตอบตกลง หลังจากวันนั้น พระปิ่นทองได้สั่งให้ทหารสร้างกระท่อมไว้ใกล้ๆกระท่อมตายาย จนเวลาผ่านไปหลายเดือน นางแก้วมณีตั้งครรภ์ขึ้น สร้างความยินดีให้กับพระปิ่นทองอย่างมาก จึงชักชวนนางแก้วกลับบ้านเมืองของตน
เสด็จพี่เพคะ ตอนนี้ครรภ์ของน้องโตขึ้นทุกวัน น้องกลัวว่าการเดินทางจะลำบาก ไว้คลอดลูกแล้ว จะเดินทางตามเสด็จพี่ไปนะเพคะ
งั้นก็ได้จ้ะ แก้วจ๊ะ พี่จะต้องไปก่อน และพี่ขอมอบแหวนวงนี้ไว้ให้กับเจ้าและลูก เพื่อที่เจ้าคลอดลูกแล้วจะได้เข้ามาเมืองมิถิลามาหาพี่ได้โดยปลอดภัย
พระปิ่นทองและเหล่าทหารออกล่องทะเลจนเวลาล่วงเลยมาถึงสามเดือน คืนหนึ่งได้เกิดมรสุมกลางทะเล คลื่นน้ำอันรุนแรงซัดพาเรือสำเภาหลงเข้ามาอยู่ในน่านน้ำเขตแดนของพวกยักษ์ ส่วนพระปิ่นทองนั้นตั้งสัตยาอธิษฐานว่า
ขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์โปรดช่วยคุ้มครองลูกและเหล่าทหารให้รอดพ้นจากยักษ์ร้ายเหล่านี้ด้วยเถิด
สิ้นคำอธิษฐาน เทวดาผู้รักษาท้องทะเลได้แฝงกายลงมาช่วยสร้างเกาะแก้ว ล้อมรอบเรือพระปิ่นทองไว้ ทำให้เหล่ายักษ์ไม่สามารถจับใครได้เลย พวกยักษ์โมโหอย่างมาก ที่เอื้อมมือไปใกล้ๆเรือก็ถูกกระแสบางอย่างฟาดฟันจนบาดเจ็บ จนเวลาหลายวันผ่านไปก็ยังไม่สามารถทำอะไรได้ จึงรีบไปรายงานท้าวพานราชจอมยักษ์ทันที เมื่อท้าวพานราชราชาแห่งยักษ์ได้ทราบความก็กระทืบบาทตวาดก้องทันทีว่า
น้อย เจ้าพวกมนุษย์ คิดว่ามีวิชาแล้วจะลองดีกับข้า เห็นทีข้าต้องออกโรงเองแล้ว ยักษ์ทั้งหลายตามข้ามา
พะยะค่ะ กล่าวถึงนางแก้ว เมื่อครบกำหนดคลอดแล้วนางได้ให้กำเนิดทารกเพศชาย นางจึงกราบลาสองตายาย ตายายจึงอวยพรให้นางและลูกโชคดี แล้วนางแก้วจึงพาลูกน้อยขึ้นเรือเหาะมุ่งตรงไปยังศาลาของพระฤาษีผู้มีพระคุณ พระฤาษีรับกุมารน้อยไปอุ้ม แล้วหลับตาเข้าฌานอยู่ครู่หนึ่งก็ค่อยๆลืมตา แล้วกล่าวว่า
แก้วเอ้ย บัดนี้พระปิ่นทองได้มีเคราะห์หนัก กำลังถูกพวกยักษ์ล้อมจับอยู่กลางทะเล
จริงเหรอเพคะ
นางแก้วได้ฟังก็ตกใจอย่างมาก คิดหาทางจะไปช่วยพระปิ่นทองทันที พระฤาษีจึงสอนวิชาเวทมนต์สำหรับแปลงกายเป็นชายและอาคมต่างๆไว้ให้แก้วป้องกันตัว นางแก้วฟังแล้วจึงกราบลาพระฤาษีขึ้นเรือเหาะจากไป ระหว่างทางนางแก้วได้ร่ายมนต์แปลงร่างจากสาวสวยเป็นชายหนุ่มรูปงาม แล้วบังคับเรือเหาะไปยังกลางทะเลเขตเมืองยักษ์ นางจึงขับเรือจอดเทียบเรือของพระปิ่นทอง
อ้า เจ้าพวกมนุษย์โอหัง พวกเจ้าเข้ามาในเขตของข้าแล้ว เจ้าอย่าคิดว่าจะออกไปได้ง่ายๆ ตายซะเถอะ
ทั้งสองปะทะกันด้วยอาวุธคู่มือโดยเจ้าแก้วใช้อีโต้ ส่วนท้าวพานราชใช้ตะบอง เข้าห้ำหั่นกันอย่างไม่มีใครยอมใคร จนกระทั่งท้าวพานราชเหน็ดเหนื่อย ทรงตัวอยู่บนอากาศนานเกินไป ผิดกับเจ้าแก้วที่ใช้เรือเหาะ เมื่อจอมยักษ์เปิดช่องโหว่ เจ้าแก้วจึงขว้างอีโต้ออกไปปักอกท้าวพานราชตกลงทะเลสิ้นใจทันที ส่วนยักษ์บางพวกเห็นว่าบัดนี้ไร้กษัตริย์ปกครองบ้านเมือง จึงเชิญมนุษย์ทั้งหมดกลับเข้าวัง แล้วอัญเชิญเจ้าแก้วขึ้นเป็นราชา แต่เจ้าแก้วปฏิเสธกลับถามว่า
ท้าวพานราชมีรัชทายาทหรือไม่
มีพระธิดาอยู่สองพระองค์พะยะค่ะ ชื่อว่านางสร้อยสุวรรณและนางจันทรพะเจ้าค่ะ
ฝ่ายพระปิ่นทองนั้นเมื่อได้เห็นพระธิดายักษ์ก็ทรงหลงใหลอย่างมาก เมื่อเจ้าแก้วเห็นกิริยาของพระปิ่นทองจึงแสร้งขอพระธิดาทั้งสองไปเป็นชายา เจ้าแก้วจึงแปลงกายกลับเป็นหญิงสาวเช่นเดิม แล้วเล่าให้แก่สองธิดายักษ์ฟัง
เราชื่อแก้ว เป็นมเหสีเอกของพระปิ่นทอง แต่แปลงร่างเป็นชายเพื่อช่วยเหลือสู้รบได้โดยสะดวก พวกเจ้าอย่าได้ปริปากเล่าให้ใครฟังแม้แต่คนเดียว
สร้อยสุวรรณและจันทรฟังเช่นนั้นแล้วก็เกรงกลัว นางแก้วจึงกล่าวต่อว่า
เดี๋ยวข้าจะไปส่งพวกเจ้าให้แก่พระปิ่นทอง
หลังจากนั้นเจ้าแก้วจึงพานางทั้งสองขึ้นเรือเหาะกลับไปหาพระปิ่นทองยังกรุงมิถิลา นางแก้วอุ้มลูกที่ใช้ชื่อว่าปิ่นแก้ว ลงเรือเหาะกลับเมืองมิถิลา และได้ทูลกับท้าวภูวดลและพระนางนันทาว่านี่คือหลานของพระองค์ พระปิ่นทองโกรธมากหาว่าไปขโมยเด็กที่ไหน
นี่ เจ้าไปขโมยเด็กที่ไหนมา แล้วมาอ้างว่าเป็นลูกของเจ้าใช่ไหม
เมื่อไม่มีใครเชื่อ นางแก้วจึงวางปิ่นแก้วลงไม่เอาใจใส่ จนสองชายาสร้อยสุวรรณและจันทรต้องตรงอุ้มเด็กมาปลอบโยน
เมื่อพ่อเด็กไม่ยอมรับก็ถือเป็นลูกกำพร้าทิ้งไว้ที่นี่ให้ร้องไห้จนขาดใจไปเลยปะ ใครอย่าไปเหลียวแลนะ
แต่พระปิ่นทองเมื่อเห็นเด็กร้องไห้ไม่ยอมหยุดก็สงสาร อุ้มโอรสขึ้นมาเห็นดูมีหน้าตาคล้ายตน และยังมีพระธรรมรงค์ประจำองค์ผูกข้อมืออยู่จึงจำได้ แต่คิดว่านางแก้วหน้าม้าคงแอบขโมยมาโดยไม่รู้ตัว ฝ่ายนางแก้วที่แอบดูอยู่เห็นพระปิ่นทองอุ้มกุมารเชยชมอยู่ก็ร้องตะโกนว่า
เจ้าข้าเอ้ย พระปิ่นทองรักลูกใครไม่รู้มาเชยชม ใครไม่เคยเห็นรีบมาดูเป็นบุญตาแล้ว แม่เอ้ยพ่อเอ้ย
หลังจากนั้นนางแก้วพาปิ่นแก้วไปเลี้ยงลำพังที่ตำหนักจนอายุได้ห้าขวบ กล่าวถึงนางทัศมาลีแห่งกรุงโรม หลังจากที่พระปิ่นทองจากไปแสนนาน ในที่สุดนางจึงลาพระราชบิดาลงเรือสำเภามายังกรุงมิถิลา เพื่อตามหาพระปิ่นทอง ฝ่ายนางสร้อยสุวรรณและจันทรเมื่อถึงท้องพระโรงเห็นนางทัศมาลีนั่งเคียงคู่พระปิ่นทอง ก็เกิดอาการหึงหวง ขณะนั้นนางแก้วมาเข้าเฝ้าพระนางนันทาพอดี เมื่อได้ยินก็คาดเดาเรื่องได้ จึงแกล้งเดินชนนางทัศมาลี นางทัศมาลีจึงเข้ามาตบนางแก้ว
ชนฉันเหรอ ตาย อ้ายแกยาตบฉันเหรอ ตายตายตาย
แต่สองชายาปาดเข้ามาขวางไว้ แล้วออกท่ายักษ์ ทั้งจิกตบตีนางทัศมาลี จึงหนีกลับบ้านเมืองไป กล่าวถึงท้าวไกยมาศจอมยักษ์ผู้ครองนครไกรจักร เป็นญาติของท้าวพานลาดที่ถูกเจ้าแก้วฆ่าตาย วันหนึ่งท้าวไกยมาศคิดถึงท้าวพานลาดจึงยกพลโยธามุ่งหน้ามาเยี่ยมเยียน จนทราบความจากจิตรการนายด่านยักษ์ว่าท้าวพานลาดนั้นถูกพระปิ่นทองกับพวกทำร้ายจนตาย ท้าวไกยมาศโกรธแค้นเป็นอย่างมาก ว่าแล้วจึงสั่งทัพพลจัดทัพเคลื่อนขบวนมุ่งหน้าไปล้อมกรุงมิถิลาทันที เหล่าทหารหน้าด่านเห็นพลยักษ์ยกทัพมาก็หวาดกลัว สุดท้ายพวกยักษ์จึงสามารถมาล้อมรอบพระนครได้โดยง่าย เมื่อชาวเมืองมิถิลาเห็นไพร่พลยักษ์หน้าตาถมึงทึง ถือตะบองเหล็กครบมือ ต่างก็หวาดกลัวจนไม่เป็นอันทำมาหากิน นางสร้อยสุวรรณและนางจันทรปรึกษากันว่าควรบอกความจริงกับพระปิ่นทอง เพื่อให้ทรงไปขอร้องนางแก้วมาช่วยสู้รบ โดยกล่าวว่า
นางแก้วหน้าม้าเนี่ยแหละเพคะ ที่ช่วยพระองค์ไว้ เมื่อคราวที่พ่อแม่ของหม่อมฉันจะจับพระองค์ไว้กลางทะเล
พระปิ่นทองรีบเสด็จไปยังตำหนักของนางแก้ว ทำตัดเฉไฉเหมือนไม่เคยรังเกียจนางมาก่อน นางแก้วดูท่าทีพระปิ่นทองก็พอจะรู้ว่าต้องการให้นางช่วยเหลือเรื่องสงครามอย่างแน่นอน จึงแสร้งว่า
เสด็จลงมาทำไมให้เสียศักดิ์ศรีละเพคะ
แม่แก้ว อย่าพูดอย่างนั้นเลย พี่รู้นะว่าน้องอ่ะใส่รูปม้าซ่อนไว้อยู่ภายใน แล้วยังมีอาคมร้ายกาจ พี่อ่ะอยากจะปรึกษาเรื่องยักษ์ที่กำลังล้อมเมืองของเราไว้
เช้าวันรุ่งขึ้น นางแก้วได้ร่ายเวทมนต์แปลงกายเป็นชายคว้าอิโต้ขึ้นเข้าเฝ้าท้าวภูวดลและพระนางนันทา ทั้งสองพระองค์แปลกใจเพราะไม่รู้จักชายผู้นี้ แต่พระปิ่นทองจำได้จึงร้องขึ้นว่า
อ๋อ ชายผู้นี้คือเจ้าแก้วที่เคยช่วยชีวิตลูกไว้พระเจ้าค่ะ น้องรักของพี่ พบกันคราวนี้เห็นทีต้องขอแรงเจ้าช่วยปราบยักษ์อีกครั้งหนึ่ง หากสำเร็จแล้วล่ะก็ เจ้าต้องการสิ่งใดพี่จะจัดหามาให้ทั้งสิ้น
ท้าวภูวดลจึงตรัสอวยพรขอให้ชนะศึก หลังจากนั้นเจ้าแก้วจึงบัญชาการทหารออกรบกับท้าวไกยมาศทันที เจ้าแก้วตะโกนออกไปว่า
ท่านท้าวพาราชก็สิ้นฤทธิ์ด้วยมือข้ามาแล้ว
ท้าวไกยมาศได้ฟังแล้วกริ้วโกรธเป็นนักหนา จึงพุ่งเข้าฟาดฟันด้วยดาบยักษ์ เจ้าแก้วใช้มีดอิโต้รับไว้ทันท่วงที ทั้งสองผลัดกันรุกผลัดกันรับอย่างไม่ยอมใคร จนกระทั่งเจ้าแก้วอาศัยช่องโหว่ความไวกว่า เข้าฟันเข้าที่ลำคอของท้าวไกยมาศเป็นแผลยาว และตามไปฟันจนคอขาดกระเด็นทันที เมื่อท้าวกายมาศตายลง เจ้าแก้วรีบนำทหารเข้ารุกไล่ทหารยักษ์ ซึ่งขวัญกระเจิงเพราะแม่ทัพใหญ่ตาย ทัพของฝ่ายมนุษย์จึงเป็นฝ่ายชนะศึกอย่างเหนือความคาดหมาย เหล่าชาวเมืองเมื่อรู้ข่าวต่างไชโยโห่ร้องให้กับแม่ทัพนามว่าเจ้าแก้ว ตลอดทางกลับพระราชวัง เมื่อถึงท้องพระโรง เจ้าแก้วจึงทูลลากลับ และบอกว่าไม่ต้องการสิ่งใดทั้งสิ้น ครั้นเจ้าแก้วกลับมาก็แปลงร่างกลับเป็นหญิงหน้าม้าดังเดิม ฝ่ายปิ่นทองได้ถามความจริงจากนางสร้อยสุวรรณและจันทรแล้ว ชายผู้นั้นคือนางแก้วจริงๆ จึงได้ตามมาอ้อนวอนให้นางแก้วหายโกรธ แต่ยังไงนางแก้วก็ใจแข็ง
พี่รู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ถ้าเกิดว่าเจ้าไม่ยอมถอดรูปม้าออก พี่จะเชือดคอตัวเองเดี๋ยวนี้
นางแก้วจึงยอมถอดรูปม้ากลับกลายเป็นนางแก้วมณีสาวงามโสภาอย่างน่าอัศจรรย์ วันรุ่งขึ้นพระปิ่นทองจึงพานางแก้วเข้าเฝ้าถวายบังคมท้าวภูวดลและพระนางนันทา พร้อมกับเล่าเรื่องของนางแก้วหน้าม้าซึ่งถอดรูปแล้วมีโอรสน้อยๆซึ่งชื่อว่าปิ่นแก้ว สองกษัตริย์ได้ฟังแสนโสมนัสหนักหนา นางแก้วจึงขอประทานอนุญาตให้พ่อกับแม่เข้ามาอยู่ในวัง ท้าวภูวดลก็มิได้ขัดข้อง ต่อมาท้าวภูวดลจึงประกาศอภิเษกพระปิ่นทองและนางแก้วขึ้นเป็นพระราชาและอัครมเหสีมณีรจนาปกครองกรุงมิถิลา พร้อมกับจัดงานมหรสพเฉลิมฉลองนานถึงเจ็ดวันเจ็ดคืน ท่ามกลางความปิติยินดีของเหล่าราษฎร โดยเฉพาะบิดามารดาของนางแก้วที่ได้ขึ้นวอทองเข้ามาสู่วังหลวงในฐานะพ่อตาแม่ยายของพระปิ่นทอง ซึ่งท้าวภูวดลได้พระราชทานบรรดาศักดิ์บิดาของนางแก้วให้เป็นถึงเจ้าพระยา หลังจากนั้นนางแก้วและพระปิ่นทองจึงได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขสมพระเกียรติ